สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragonnest 2 Evolution นะครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาลงเนสกันครับ ก็คือไต้ฝุ่นคิมเนสนะครับ หรืออันนี้เป็นชื่อเก่าเนาะ หรือไอ้ท่านในชื่อเกมมันคือไต้ฝุ่นแคลกอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า mechanic ต่างๆ ในดันเนี่ย ตั้งแต่ด่าน 1 ถึงด่านบอสเลยเนี่ย มีอะไรบ้างเนาะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ผม cap ให้ดูไอ้ตัว ค่าพลังของแต่ละคนในทีมนะ เฉลี่ยประมาณ 70,000 นะครับ ซึ่งค่าพลังประมาณนี้ถือว่าลงได้โอเคแล้วไม่ต้องมีใครแบกใครนะครับ อ่ะ อันดับแรกเลย mechanic มันคือด่านแรกเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเห็ดมีทั้งหมด 3 ประเภทนะ มีเห็ดแดงที่ผมกำลังตีกันอยู่เนี่ย ซึ่งมันจะโผล่มาตอนเข้าหลอด 8 กับเข้าหลอด 4 หรือหลอด 3 อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเพื่อนๆดูตามคลิปไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งเห็ดเนี้ยเราจะต้องตีมันให้แตกก่อนมันจะระเบิด ถ้ามันระเบิดมันจะทำ damage ค่อนข้างแรงมากทั่ว map นะครับ ต่อมาเห็ดประเภทที่ 2 คือสีฟ้าที่มันข้างบนเป็นสีเขียวนิดนึง เห็ดฟ้าเขียวๆ เห็ดนั้นคือเห็ดที่เราไม่ควรไปยุ่งห้ามตีมัน เพราะอะไรครับ ถ้าเราไปตีมันเนี่ยบอสจะสะสมความโกรธ พอมันโกรธแบบเกจเต็ม เดี๋ยวจะให้ดูเกจเวลาตีไปโดนมันจะมีเกจขึ้นมาตรงกลางจอ พอมันสะสมเกจเต็มเนี่ยมันจะระเบิดตู้มทั่ว map ทำ damage หนักเหมือนกันแต่ไม่บังคับตายนะ แต่วิธีแก้ล่ะ เพราะว่ามันจะเกิดเต็ม map แบบนี้เลยอะ เราต้องพยายามต้องบอกว่า dungeon หลังๆเนี่ยเริ่มต้องใช้แทงแล้ว เพราะมันจะ control บอสได้ง่ายให้แทงเขาลากบอสไป ตามตำแหน่งที่ต้องการได้ แล้วก็ยืนนิ่งๆได้ โดยที่เราถ้าเป็น damage tank เองเนี่ยมันจะยืนนิ่งไม่ค่อยได้เนาะ แต่ก่อนอื่นแป๊บนึงมาดู skill นี้ก่อนครับ skill เนี้ยต้องระวังดีๆ พอมันบอสวิ่งกลับกลางเนี่ย อย่างของผมโดนเจ็บเลยเมื่อกี้นะ เวลาบอสวิ่งกลับกลางต้องรอ dash ไว้แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อหลบไอ้นี่นะครับ หลบพายุอย่างเมื่อกี้เห็นไหมครับ เกจแดงขึ้นละ เพราะเราตีไปโดนไอ้ตัวเห็ดฟ้า เขียว มันก็เลยขึ้นความโกรธ ถ้าขึ้นเต็มมันจะระเบิดนะครับ แต่มีวิธีแก้ครับ วิธีแก้คือเราจะต้องตีเห็ดประเภทที่ 3 นั่นคือเห็ดม่วง เห็ดม่วงนี่จะมีอยู่ 3 จุดเนี่ย ไอเห็ดเนี่ย เห็ดม่วงเนี่ยที่ผมวิ่งมาเนี่ย มันจะมีอยู่ 3 จุด ดังนั้นพยายามเลี้ยงเห็ดม่วงดีๆ อย่าตีให้มันแตกเรื่อยๆนะ เพราะมันจะไม่เกิด ดังนั้นรอเกจใกล้เต็มก่อนแล้วเราค่อยตีมัน ที่เหลือแล้วก็ยัดบอสได้เนี่ยเข้าหลอด 3 จริงๆด้วยเข้าหลอด 3 ก็คือเราจะต้องตีเห็ดนะครับ ซึ่งอันนี้คือครั้งแรกที่ผมลงนะ อาจจะไม่ค่อยกล้าทำ damage สักเท่าไหร่นัก แล้วก็ค่อยมาดู skill การที่อัดมา ก็เลยมาอธิบายให้ฟังนะครับ ซึ่งอย่างที่บอก 3 เห็ดนะไอ้เมื่อกี้เนี่ยคือมันเกือบระเบิด เราตีเกือบไม่ทันเนาะ อ่ะแล้วเมื่อกี้นี้ค่าความโกรธมันเกือบเต็มผมเลยมาตีอ่ะโอเคมี มันหายไปเองละ ซึ่งอันนี้มันหายไปเองอันนี้ผมคาดว่าน่าจะเกิดจากการที่เราตีเห็ดแดงพอดีนะครับหรือไม่ก็บั๊กสักอย่างหนึ่งกับอีกอย่างหนึ่งมันจะมีโล่ถ้าเพื่อนสังเกตดีๆตั้งแต่เกมเปิดตั้งแต่เข้ามาในตีบอสเนี่ยมันจะมีสุ่มคนหนึ่งมีไอออร่าเหมือนระเบิดอะ ตัวระเบิดมันยิงใส่ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นรูปเกาะแตก ถ้าตามที่ผมอ่าน skill มันนะมันบอกว่าเอาไอ้พวกเนี้ยไปโดนพวกเห็ดหรือโดนบอสมันจะตีแรงซึ่งผมลองแล้วมันไม่มี damage เลย ดังนั้นไม่รู้ bug หรืออะไรผมก็เลยพยายามแค่ dash หลบอย่างเดียวซึ่งโดนทีละประมาณเกือบ 80,000 เลยนะที่ผมโดน นั่นแหละอันนี้คือบอสตัวแรกครับ จำแค่3เห็ดนั้นแค่นั้นพอเนาะ ส่วนบอสตัว2อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับเหมือนเป็นด่านให้เราพัก บอสตัวนี้คือมันจะมีแค่ลูกน้องที่เราควรจะต้องตีมันไปพร้อมกับบอสเนาะไม่งั้นเราจะตีบอสยากถ้าสมมติว่าเราไม่ตีลูกน้องหรือถ้าเราตีลูกน้องอย่างเดียวเราไม่ตีบอส ดังนั้นแท้งก็ยังเป็นหน้าที่หลักที่สำคัญในทีมก็คือให้แท้งเขามาดึงลูกไปแล้วเราก็มาตีลูกพร้อมกับบอสนะครับ แล้วก็จะจบไว ส่วน skill ที่น่ากลัวมีแค่ skill เล็งแล้วยิงใส่ซึ่งคนที่เป็นแท้งหรือคนที่โดนบอสตามเนี่ยก็ต้องพยายามลากให้ห่างจากเพื่อนนะไม่งั้นมันก็จะยิงโดนเพื่อน นะครับ อย่างอันเนี้ยไม่มีอะไรละมันก็จะ run phase อย่างเดียวเลย ซึ่งให้เพื่อนๆดู skill แล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง เมื่อกี้คือเรียกลูกมาเนาะแล้วก็ตีลูกไปพร้อมกับบอส แล้วส่วนไอ้ stomp ไอ้ตัวกระทืบพื้นของบอสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า bug หรือเปล่ามันไม่มี damage ออกมา เฉพาะตัวนี้นะแต่บอสเนี่ยมันมีอยู่ ไม่อาจจะไม่ bug ก็ได้อาจจะกระทืบหลอกเราเฉยๆซึ่งปกติแล้วส่วนใหญ่บอสทุกตัวมันจะมี stomp เนาะ อันนี้วิ่งสายไม่มีอะไรเลยแล้วก็หลบครับ อันนี้มันก็มีบอกทั้งหมด3 phase เนาะ phase แรกมีแค่นี้เลย เนี่ยกระทืบแต่มันไม่มี damage นะผมก็ dash ซ้อมไว้ พอเข้า phase 2มาเนี่ยมันก็จะพ่นก่อน ซึ่ง skill ที่เพิ่มมาก็คือไอ้ skill ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยคือยิงปืนอย่างเงี้ย ดังนั้นคนที่เป็นแท้งหรือว่า บอสตามอยู่ก็พยายามอยู่คนละฝั่งกับ damage เนาะ เนี่ยเห็นไหมว่ามันทืบพื้นแล้วผมไม่โดน damage เลยทั้งที่ผมอยู่ใกล้มาก อาจจะ bug อย่างอื่นไม่มีอะไรใน phase 2ก็มี skill ที่เพิ่มมาคือ skill เนี้ยแทบจะ skill เดียวเลยแล้วก็มีพื้นก็ได้มีพื้นที่มันจะยิงแบบเนี้ยแล้วเราก็หลบแค่วงแดงตามพื้นเท่านั้นเองครับ อย่าให้พื้นมันระเบิดก่อนที่เราจะออกมาไม่งั้นก็จะทำ damage ถามว่าแรงไหมก็ค่อนข้างแรงอยู่นะเวลาเจอหลายๆพื้นซ้อนๆกัน ไม่มีอะไรแล้วครับอันนี้คือ phase ที่2เนาะ เดี๋ยวมาดู phase 3 phase 3มีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหมอันนี้มันก็เรียกลูกน้องมาอีกน่าจะเป็นเวลานะอันนี้ไม่ได้เรียกลูกน้องตาม หลอดเลือดแต่เรียกตามระยะเวลา skill ของบอส เราก็พยายามเนาะให้ลากลูกมา อยู่กับบอสให้ได้เนี่ยแทงก็พยายามจะมาพะวก แล้วก็เอาไปอยู่กับบอส damage เราก็พยายามรวบแล้วก็ตีมันไปพร้อมกับบอสทีเดียวให้ได้เพราะไม่งั้นมีอย่างเดียวแหละความยากของบอสตัวนี้คือมันตีนานถ้าสมมติ damage เราไม่พอเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆในการตี นะครับ อันนี้คือที่ผมโดนก็หายไปประมาณ 35% เลยของหลอด เลือดผม อะไรประมาณนี้ซึ่งอ๋อลืมบอกไปทีมที่ผมใช้ลงคือทีม damage 3ตัวเนาะแล้วก็แท้ง1ตัวแล้วเราหาเซนไม่ได้ผมก็เลยทำหน้าที่เอาเสาแห้งๆเนี่ย มา heal ให้แทนเนาะแล้วก็พยายามใช้หลอดเลือดใช้ขวดเลือดเอานะครับ ซึ่งก็พอได้นะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าหาเซนไม่ได้เพราะเซนน่ะหายากจริงๆมีแต่คนอยากเล่น damage กันผมก็เช่นกัน ดังนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธี เอาเสาแห้งๆนี่แหละครับมาฮิวเพื่อน <laughs> อันนี้คือเข้าเฟส3อย่างที่เพื่อนๆสังเกต skill มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างสักเท่าไหร่นัก เนี่ยมีแต่ยิงอันนี้ยิงตามตัวละ เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ามันยิงนี่หรือเปล่าแล้วก็มี combo ฟัน อย่างอื่นไม่มีอะไรเลยวิ่งท้าย <coughs> เป่า แล้วก็เรียกลูกแล้วก็ตีไปพร้อมกันอันนี้พื้นแดงแล้วก็หลบช่องระหว่างพื้นแดงได้ไม่หลบก็โดนประมาณ 44,000 เมื่อกี้ที่ผมโดนเนาะ อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็จะยิงรัวๆหน่อยเฟส3เนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงเร่ง skill cooldown skill ของบอสก็จะมาไวขึ้นเยอะอะไรประมาณนี้ครับ อย่างอื่นตีบอสได้เลยไม่ต้องสนใจลูกแล้วเพราะว่าบอสใกล้ตายแล้วลูกก็จะหายไปเองเนาะ มาครับคราวนี้มาดูเฟสสุดท้ายกันดีกว่าว่า มันมี mechanic อะไรเนาะไอ้บอสตัวเนี้ยไอ้ไต้ฝุ่นคิมเนี่ย ตอนดันมันไต้ฝุ่นแคกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไทฝุ่น <laughs> เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าพี่ออกเราน่าจะออกเนาะใช่แหละ หรือเปล่า มาดูกันดีกว่าว่า skill มีอะไรบ้างนี่เพื่อนๆเข้าไปละเมื่อกี้นี้เขาโผล่มาส่วนใหญ่ถ้า skill ไกลๆเนาะเวลามันตามตัวไกลมันจะทุบพื้น3ทีแบบนั้นนะครับไอ้เป็นลูกๆไอ้นี่แหละคือ stomp ของจริงแล้วกระทืบพื้นแล้วโดน damage เมื่อกี้นี้ผมมองไม่ทัน ก็เลยโดนไปซึ่งเจ็บมากนะครับแต่นั้นพยายามหลบ stomp ไว้แต่ว่า <laughs> อาจจะหลบยากนิดนึงเพราะตัวบอสมันน้อยเนาะแล้วดูเพื่อนๆดู skill สาดเข้ามาแบบเต็มมากเลย ซึ่งเราเลยทำให้มองขามันยากนิดหน่อยนะครับยิ่งถ้ามันหันหลังหรือเราอยู่ในมุมที่มองไม่เห็นเท้าอย่างเงี้ย ก็จะโดนตุ้มถ้าสังเกตดีๆโดนแรงมากนะ อันนี้คือเฟสแรกเนาะมันก็จะฟันธรรมดาฟัน combo ซับๆแล้วก็หมุน แล้วก็มี stomp ใช่ไหมอันเนี้ย combo ซับๆแล้วก็หมุนอันนี้เป็น skill รอบตัวนะระวังดีๆ แล้วก็ต่อยตึ้มอะไรเงี้ยเป็นต่อยไฟ แล้วก็มีสับขวานเนาะใช่ไหมที่เราเห็น stomp อะไรประมาณนี้ครับ พอเข้า phase 2มาเนี่ย เข้าหลอด 8 เขาจะเข้ามาให้เราตีโล่นะครับ วิธีดูโล่นะ ให้เราดูหลอดเหลืองใต้หลอดเลือดบอสเห็นไหมครับ มันจะมีโล่สีทองอยู่ สังเกตดีๆ ถ้าเราตีหายโล่จะกลายเป็นสีดำเนาะ แล้วจากนั้นบอสก็จะไล่ skill แบบนี้ แล้วมันก็จะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีลูกน้องโผล่มาครับ ไอ orc ไอตัว Conqueror เนี่ย ไอตัว ไอนักเวทเนี่ย มันจะออกมาและเสกเลือกเสก1คน ให้เป็นหมาป่าแบบนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร สิ่งที่เราต้องทำคือรีบฆ่าไอ้ตัวนี้ครับ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเสกคน damage เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะขัดการ ทำ damage กับบอสมากๆ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ให้แท้งเล่นกับบอสไปครับ อะไรประมาณนี้ครับ เราก็รีบตีเนาะ ถ้าเราไม่รีบตีมันบอสมันก็จะมาป่วนด้วย เพราะว่าอันนี้ต้องระวังดีๆ เห็นไหมที่บอสมัน whirlwind อยู่ มันจะหมุนปั่นไปด้วยทั่วถ้าไม่มีแท้งบวกกับว่ามันจะกระโดดใส่ตัวไกลด้วยนะ นี่คือ skill phase 2ที่เพิ่มมาคือมันจะมี skill กระโดดนะครับ ดังนั้นระหว่างนี้อะผมกลายเป็นจิ้งจอกเนี้ยต้องระวังดีๆ รีบฆ่ามัน แต่ว่าจิ้งจอกถามว่ามันอยู่ตลอดไหมไม่ตลอดนะครับสักพักหนึ่งมันจะหายเอง แล้วเดี๋ยวมันก็จะเสกใหม่ถ้ามันยังอยู่ดังนั้นรีบฆ่ามัน ค่อนข้างถึกพอสมควรเพราะว่าทีมผม damage ไม่ได้แบบว่าเกิน dungeon ขนาดนั้นเนาะดังนั้นก็หินนิดนึง แต่พอได้ครับค่อยๆลงกันไป พอหลังจากตีลูกเสร็จแล้วก็มาตีบอสกันต่อได้ครับเพื่อให้มันลง phase ต่อไปเนาะ phase 3อันนี้ Storm มองไม่เห็นกำลังช็อตไฟฟ้าพอดี ถ้าสังเกตดีๆโดนเจ็บมากผมเหลือ 70,000 แล้วตอนนี้ ต้องเอาปากเสาแห้งๆหน่อยละ <laughs> อันนี้คือ skill ที่เพิ่มมาก็ไม่มีอะไรมีสับ แล้วก็อันนี้มีคำรามข้างหน้าใช่ไหมครับเราก็ตีต่อได้ปกติถ้าสังเกตดีๆตอนนี้ผมยังไม่เข้าไปบอสเลยเนาะ เพราะปกติผมจะนัวกับบอสแล้วจะแบบว่าฟันธรรมดานี่คือกระโดด โดนใส่หัวผมเต็มๆเลยซึ่งปกติกระโดดต้องจะบอกนะว่ามันจะมีพื้นแดงให้ดูครับ มันจะตึ๊ดๆๆตามเราเมื่อกี้นี้พื้นแดงหายไปน่าจะบั๊กแต่ก็เลยหลบไม่ทัน ยังไงก็น่าจะหลบไม่ทันแหละ <laughs> แต่โดนแรงมากครับพยายามเนาะดูพื้นแดงมันตึ๊ดๆๆๆแล้วเราก็แดดได้หาจังหวะดูให้ได้ นี่คือ skill ที่เพิ่มมาใน phase 3เอ้ย phase 2เนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้มันจะปักเสาปุ๊บมันก็จะเรียกพายุให้พายุวนรอบตัวมันพอเรียกพายุเสร็จปุ๊บอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอีก skill หนึ่งนะครับ คือมันจะสุ่มคนหนึ่งให้ติดสายฟ้าช็อตครับพอสุ่มคนหนึ่งติดสายฟ้าช็อตแล้วเนี่ยเราจะต้องให้เพื่อนๆเนี่ยที่มีเลือดพอเนาะ <laughs> มาแชร์ damage ครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคนนั้นจากเลือดเต็มมันตายได้เลยนะ ดังนั้นควรจะต้องแชร์ damage กันอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมอะกับดาบเนี่ยเมื่อกี้เลือดน้อยพอดีแต่ว่ามาแชร์กันมันก็เลย เขาเรียกว่าอะไรดีเลือดมันก็เลยไม่พอที่จะแชร์มันก็เลยตายนะครับ ดังนั้นให้รู้ไว้นะคนไหนที่ติดสายฟ้าเข้าไปแชร์เพื่อนเข้าไปช่วยเพื่อนด้วยถ้าเราเลือดเยอะเนาะ แต่ถ้าเลือดน้อยอยู่อย่าหาทำ <laughs> อ่ะ stomp ลืมมองอีกแล้ว ค่อนข้างจะบอกว่าเกมมัน lag และค้างนะ ถ้าเมื่อกี้สังเกตดีๆยืนนิ่งๆกันบอสนิ่งๆกันเนี่ย แล้วมันก็ warp เนาะเพราะมันค้างอยู่ อาจจะต้องทำใจช่วงแรกเกมเปิดเนาะ อ่ะเดี๋ยวบอสจะเข้า phase สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามี skill อะไรเพิ่มมาใน phase สุดท้ายบ้างนะครับ อ่ะตอนนี้มันทำอะไรอยู่อ่ะตีธรรมดาก่อน combo ตอนนี้เหมือนจะติดประตูหรือติดเสาสักอย่างหนึ่งบอส อันนี้ซับ มาเข้า phase 3แล้ว เหมือนเดิมครับ เวลาเข้า phase มันจะทำอะไร มันจะโผล่เกาะออกมา แล้วเราก็รีบตีเกาะมัน แต่แน่นอนว่าพยายามเก็บ skill นะครับ ผมไปเจอรอบหนึ่ง ตีกันนี่แหละ พอเกาะหายแล้ว แล้วพยายามเก็บ skill กลายเป็นว่ามันไม่ยอมไอ้นี่ให้ มันไม่ยอมปลดเกาะให้ ก็เลยกลายเป็นว่า ระเบิดตู้มเลย เสียรอบเกิดเลยตอนนั้น เนี่ยที่บอกให้เก็บ skill คือเราจะต้องรีบมาจัดการไอ้ลูกน้องตัวเนี้ยครับ เพราะมันตีแรงเนาะ บวกกับป่วนทำให้ตัว damage เรากลายเป็นเนี่ย กลายเป็นไอ้น้องจิ้งจอกน้องหมาเนี่ย อันนั้น เชอรินเขาติดเห็นไหมครับ ติดไอ้สายฟ้าเราก็ต้องรีบไปแชร์ damage เขาเข้าไปเพื่อแชร์ มันก็จะโดนเบา โดนแค่ 50,000 แต่ถ้าสมมุติเราไม่เข้าไป บางทีเชอรินอาจจะโดนประมาณ 200,000 300,000 เลย ดังนั้นต้องช่วยกันแชร์นะครับ ไม่งั้นอยู่ๆอ้าวเพื่อนตายหมดแล้ว แล้วก็ไปโทษเพื่อนว่าทำไมตาย เราลืมไปแชร์ damage กับเพื่อนครับ นะ อ่ะอันนี้คือ phase สุดท้ายเมื่อกี้นี้เรียกพายุเหมือนกัน เราอย่างของผมเองตัวตีใกล้เนาะเข้ามาตีใกล้จะง่ายกว่าเนาะอยู่ไกลๆแทบไม่ได้ทำ damage เลย อันนี้ก็ dash ปกติเลย อันนี้มาสายฟ้าอีกแล้ว ก็มาช่วยกันแชร์ damage ครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้เป่าข้างหน้า เมื่อกี้นี้เลือดน้อยกัน ก็เลยตุยกันเนาะ ดังนั้นไอ้ตัวสายฟ้า damage เนี่ยต้องพยายาม มันเหมือนมันจะล็อกเราว่า เฮ้ย เลือดต้องมีเยอะอยู่ตลอดเวลานะ อะไรประมาณนี้ครับ ไม่งั้นก็จะตาย ดังนั้นถ้าเพื่อนมี sense ก็จะดีมาก เพราะเลือดก็จะไม่เป็นแบบที่เห็นกัน <laughs> อันนี้มีแต่สาวแห้งๆของพระอินทร์เนาะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ อ่ะ นี่คือ phase สุดท้ายและเป็น skill ที่น่ากลัวที่สุด คือ skill ที่มันจะปั่นคล้ายๆ Whirlwind นี่แหละ แต่มันจะพุ่งไปด้วย พุ่งแบบเร็วเลย แล้วก็มีพายุตามหลังนะครับ ซึ่งแรงมากนะ อันนี้ผมโดนแล้ว น่าจะตาย เพราะว่าผมมีแค่ 70,000 80,000 เนี่ย ดูซิตายเรียบร้อย <laughs> อะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเลือดเราเหลือน้อยไม่พอแน่นอนครับ ดังนั้นพยายาม heal ให้ได้เนาะ เอา sense ไปจะง่ายกว่า คราวนี้ ไม่มีอะไรแล้วครับ skill เมื่อกี้ที่น่ากลัวที่ผมบอกนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ run phase อย่างเดียวเลย อันนี้ก็ dash ปกติ แต่ต้องบอกว่าช่วง phase หลังเนี่ย พยายามรีบจบบอสนะครับ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ สายฟ้าอันเนี้ยมันจะออกมารัวๆที่เราจะต้องแชร์ damage 2 ไอ้ Whirlwind ที่มันจะพุ่งใส่พุ่งใส่พุ่งใส่เนี่ย จะออกมารัวๆเหมือนกัน ดังนั้น รีบจบมันไม่งั้นนะ <laughs> เราน่าจะจบชีวิตก่อนนะครับ <laughs> มาเรียกพายุออกมาแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็จะ <coughs> ส่วนใหญ่นะ พอมาเรียกพายุออกมาอะไรประมาณนี้มันจะพุ่งต่อ เนี่ยหัววินไปต่อวิน slash วิน slash รัวๆรัวๆรัวๆซึ่งโดนมันเจ็บมาก พอมันหายแล้วเดี๋ยวค่อยยัดเนาะเดี๋ยวเราพอไม่งั้นถ้ารีบยัดตอนนี้น่าจะโดนเนี่ยไอ้พายุมันเนี่ยไล่ตาม คราวนี้เนี่ยแชร์ damage อีกละเนี่ยที่ผมบอกมันจะมารัวๆแบบนี้เลย ดังนั้นพยายามรีบเก็บบอสนะครับ อะไรประมาณนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วเดี๋ยวผมฝากสปอนเซอร์แป๊บหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะเติมเงินเกมผ่านมือถือนะครับผม สามารถติดต่อสปอนเซอร์เราได้เลย นั่นก็คือทางเพจ Elastic Shop นะครับผม ซึ่งเขาเปิดทำการมามากกว่า 3 ปีแล้ว แล้วก็จดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เปิดทำการตั้งแต่เช้าเลย 8 โมงจนถึงตี 2 ได้เลยครับผม สามารถทักไปทางเพจตามที่ผมลงนี้ได้เลย โอเคครับ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ